หน้าตาไหม สวัสดีครับผมพามากินก๋วยเตี๋ยวเป็นโคกกลางครับวันนี้ <laughs>
มีเลี้ยงเนาะ
ครับ อันนี้ให้ข้าวปุ้นบ่ครับนี่
เจ้าว่าสิเฮ็ดข้าวปุ้น
มากินก๋วยเตี๋ยวโคกกลางครับคุณขาย ถ้วยละ25บ่ครับ
จ้ะ จะรวยบ่
บ้านติดกันนะครับผม พอดีผมเอาพิเศษเป็นมีเหลือง 2ก้อน
จ้ะ สองก้อนเนาะ
ครับ เอา3เลยบ่ครับ
สามก็ได้คือเก่า
เอา3เลยครับผม
จ้ะ
จักบาทครับ3ก้อน
30 บาท
โอเค คือไปฝากแม่เป็นเส้นเล็กถุงนึง
อยู่บ้านใดนี่จ้ะ
อยู่บ้านหนองสิมบ้านน้อยครับ บ้านอยู่หลังอบต.นะครับ เปิดโดนแล้วบ่ครับนี่
ก็ได้4-5 เดือน
4-5 เดือนแล้ว ได้สูตรมาจากไสครับ
ใจเบิ่งใน YouTube หมดจ้ะ
YouTube บ่ครับ เฮ็ดเองเนาะครับเนาะ เป็นน้ำตกอยู่บ่ครับ
เป็นอยู่จ้ะ
ครับ เอาข้นๆให้เลยครับผม
จ้ะ
ใส่แก๊สเร่งนะครับผม มีจักร้านครับอยู่นี่ร้านก๋วยเตี๋ยว
แต่มีต้มเส้นทั้งคนอีก
ต้มเส้นอยู่นี่ก็มีแม่นบ่ครับผมผ่านมาอยู่
จ้ะมี
ไปเบิ่งร้านต้มเส้นเขาเจ้าจักหน่อยครับผมบรรยากาศบ้านพร้อม
ไปด้วยกันมาร้านต้มเส้นก็ได้
<laughs> ต้มเส้นก็แซ่บเด้อครับผมเดี๋ยวมาซิมมื้อรอบหน้านี่ครับผมบรรยากาศร้านต้มเส้น เดี๋ยวย่างเบิ่งจักหน่อยถามหม้อเพิ่นร้อน ที่สาวเด็กน้อยหลาย <laughs> โอ้ยว่าซั่น เดี๋ยวพาเบิ่งครับผมร้านต้มเส้น แต่จะกินก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้ <laughs> มาเบิ่งครับ โอ้บรรยากาศดีเลยฮ่มไม้ครับผมฮ่มบักลำไย แซ่บบ่ ถามฝรั่งหน่อยครับ
ฝรั่งหน่อย
ถ้วยจักบาทครับอยู่ในต้มเส้น
อันนี้บอกคนละ20
ครับ 20 บาท
ผู้ใหญ่30อันนี้เด็กๆผู้ใหญ่พิเศษ
ครับผมเดี๋ยวมาซิมครับรอบหน้าซิมก๋วยเตี๋ยวอยู่ครับช่วงนี้
เฮ็ดอีหยังให้ลูกให้หลาน
<laughs> ยังบ่ได้ถ่ายวิดีโอไปลงครับผม นี่ล่ะถ่ายแนวแซ่บๆให้เบิ่งนี่ล่ะครับผมเข้าไปเบิ่งนะครับเด้อ
ใกล้สิเบิดแล้วล่ะ
บ่ครับ
เออบ่เป่าแล้ว
โอ้ถ้วยละ20ครับผมสุดยอดเลยถูก
แต่มันใหญ่เฮานี่บ่ได้บัดไหนมือละหมอ
ๆครับ อยู่หนองใหญ่นี่แหละครับ ยังบ่ไปเขาถ่ายอยู่นะ เคยแต่เบิ่งบุญเอา มาก๋วยเตี๋ยวครับผม โอ้ร้อน รักกลางบ้านเลย นี่ครับร้านขายก๋วยเตี๋ยวมีร้านเดียว ลูกสาวงามผมเลยครับผม แกงเย็นๆด้วยนะ
ของชูรสบ่
มาชมต่อ พอดีเลยลวกเส้น
น้ำแข็งจักบาท น้ำแข็ง20 บาท นุ่นหากะทิเด้อ
มีทรงพร้อมครับ <laughs> ปั่นแก๊ปฟู้ดตัวนี้ เดือนสามก้อน
เราพร้อม น้ำโคกขวดไง
เนื้อข้างหลังมันผักลงไป
ปรุงเลยได้จับอันนี้
ครับ
พี่แข็งบ่ พี่แข็งถุงนึง สองถุงมีถุงเดียวเนี่ย
โคตร
ผงชูรสน้ำ
ไม่ต้องเอาซุปครับผมเอาเลย
บ่สุกบ่โอ้ยบ่ตะยานทั้งนั้น
ครับ ตัวอย่าง
ซ้ำนี่เนาะ
ครับ
แม่นอยู่บ่
เอาเลยครับเอาเลย เดี๋ยวมันสุกไปเองครับมาข้นๆครับ
ซ้ำนี่บ่ ใส่หน่อยเนาะ
น้ำมันต้องไหล โอ้สุดยอด
ปรุงได้เนาะ
ปรุงให้เลยได้อยู่บ่ครับ
เมื่อมาปรุงให้เพิ่น
ปรุงให้ได้ครับ อยากเฮ็ดให้แม่ครับ
เห็นเลขอันนี้
มาเบิ่งการปรุงครับผมก๋วยเตี๋ยวให้พร้อม
วานผู้ใดผู้ดังๆอยู่ว่าท่านลูกสาวว่า
<laughs> อีหยังครับนี่
น้ำตาล
น้ำตาลบ่
ใส่กะปิให้เพิ่นนำเลย
เคยเบิ่งอยู่ครับเนี่ย
เคยเบิ่งดิจ้ะ
โอ้ขอบคุณครับผม
คนติดตามทุกคนคนนั้น
500,000นั่นบ่จ้ะ
แม่นครับ
ต้องเคยเห็นไหม
ซอยกันผมซอยเอาแซ่บๆเลยเอารสอยู่นี่เลย ปีกลงไป
เอาน้ำส้มใส่
กล้องกระดังก็จะน้องบ่ได้เล่นโทรศัพท์แล้วคนจ้ะ ลูกสาว
ว่าจะมาซิมแต่โดนครับผมหาเวลา
พอแล้ว
<coughs> มาเล่นบุญบางยานเดี๋ยวเห็นเอามีร้านก๋วยเตี๋ยวตอนนี้ก็เลยอยากมาซิม
ไปเฮา
โอ้
พอละ
น้องเขาปรุงเก่งครับผมมาตรฐาน
พริก
ลวกซะแล้วเนาะ
ใส่อีกครับผมใส่อีก นั่นแหละเอาน้ำตาลอีกสักส่วนนี่ไง นี่ครับผมสุดยอดเอาน้ำส้มอีกนิดหน่อยครับผม น้ำส้มอีก
เอาน้ำส้ม
เนี่ยสูตรไอตรงแบบนี้ โอเคครับผม
พอแล้ว
ต้องสองรอบขึ้นครับผม <laughs> นี่คือราคามาตรฐาน25 บาทครับผมเส้นเล็ก ปีกไก่ครับผมทอดไก่ ถั่วไข่ต้มไข่เข่าครับผม โอ้มีขนมปังครับ แบบจั่งซี้ครับผมแซ่บๆอีหลี
รับเล่น
ครบคือกันผมขาดบ่ได้ผงชูรส
นกกระเมียนมอมหำ ไปด้วยเหรอ
โอ้โหปลาหมึกแบบเสียบไม้จั่งซี้พร้อม โกก็มีครับผม อีสานสิขาดแบบนี้บ่ได้ครับผมปลาอีฮื้อปลาขี้โก พริกข้าวคั่วโทรสั่งได้ครับจั่งซี้น้ำมันแบบนี้หาเบิ่งยากเลยครับน้ำตาลแบบนี้ก็ ถุงละบาทจั่งซี้ครับผม
รับอีกแล้วเด้อ
เทียมไปทอดไข่ครบวงจรเลย วุ้นเส้นแถวอีสานจะเป็นแบบนี้ครับวุ้นเส้นแถวบ้าน แล้วก็ซุมื้อนี้ขาดบ่ได้เลยข้าวปุ้นจั่งซี้แล้วก็น้ำปลาแดก สะดวกสบายครับ เพียบพร้อม สุดยอดครับ ให้น้องปรุงให้แม่นำพร้อม
แม่เพิ่นเอาหยังอีกก่อน
ปรุงบ่ต้องปรุงจัดคือของอ้ายเด้อของแม่
เอาพริกบอก
เอาธรรมดา
หอมรวม
หอมบ่รวม
พริกแห้งด้วยกัน
นี่ทาน โอ้ยครับผมผงซักผ้านี่ เขาเจ้าขายหยังในเขตน้องพันหูนะครับผม น้ำยาปรับผ้านุ่มก็มีความสำคัญกับซุมื้อแต่ก่อนมีแต่ผงซักผ้าก็พอแล้วแต่ซุมื้อใส่มันจะหอมครับผมชื่นใจ ส่วนมากสิเป็นนี่นะครับผม ผงซักหัว อันนี้บ่รู้อิหยังครับ เนี่ยเป็นขนมขบเคี้ยว เยอะแยะเลย ฮ้อนก็มีทางพุ่น มาม่าขาดบ่ได้ครับ โอ้โหมีมาม่าแบบเก็บที่พร้อม โอเคครับเดี๋ยวสิยาวไป ชมบรรยากาศแบบที่แหละครับผม บ่ธรรมดาครับร้านเพิ่น ขนมแบบนี้หลายจังซี่นี่แสดงว่าสุดยอดเลย ไปแล้วบ๊ายบายครับผม
แม่จักบาท
55 บาท
โอเคครับ
พิเศษ30เศษนี่เดียว
ครับ
แม่อะ
เดินทางกลับบ้านเบิ่งวิวบ้านโคกกลางไปด้วยกันครับผม นี่ก็โรงเรียนครับขวามือ ห่างกันประมาณกิโลเดียวนะครับกับหนองกุงใหญ่ นี่ก็บ้านไอเอิ้นชาแนลครับนี่หลังสูง ตรงนี้ก็ผมมากินหมูหันครับสูตรกาฬสินธุ์ครับนี่บ้านหลังนี้ครับ บ้านน้องผู้บ้าน เสียไก่ครับผม ใกล้ๆกันครับผม ให้เบิ่งว่าไก่บ้านผมขนาดใด อาจจะขับรถเร็วสักหน่อยครับเดี๋ยวเส้นจะอืดนะครับผม เดี๋ยวแม่จะไปตลาดก่อน ฝากยึดตึงกินด้วย นี่ครับถึงแล้ว นี่แหละบ้านน้องใหญ่ครับก็เป็นหมู่บ้านเดียวกันกับบ้านผมนะครับเป็นบ้านใหญ่ ก็เลยแยกเป็นหมู่นั่นหมู่นี่ครับผม แต่ความหมายกับบ้านเดียวกัน โอเคครับผม บรรยากาศนิดหน่อย แดดร้อนๆให้เบิ่ง เป็นบ้านที่เป็นบ่ติดถนนใหญ่ครับผมต้องเข้ามาข้างหลังบ้าน นะครับนี่มีพริกก็ต้องจีเลยพริกสดๆกะปิ นะครับเทเส้นก่อนครับเดี๋ยวมันอืด เตี๋ยวอยู่ไหนเนาะเตี๋ยวมากินเตี๋ยวด้วยกันไหม เดี๋ยวซิมแบบฝีมือลูกสาวคนปรุงครับผม ไหนแถวหน้ามาทำยุดๆนิดๆแถวนี้นี่เฮ้ยคนเหี่ยวสันบอกเดี๋ยวไปเลีย ถอยไป ครับมีเลี้ยง3ก้อน แบบน้ำตกข้นๆ เขาใส่กะปิให้พร้อมสุดยอด ถูกใจมากครับผม เด็ด นี่ครับข้นๆเลย สะใจครับบอกเลย เดี๋ยวซิมก่อน ขอปรุงเพิ่มเล็กน้อยผมแซ่บเลยครับซ้ำเนื้อกินได้ล่ะแต่ผมมัก หอมๆพริกไทยดำไปน้ำ เดี๋ยวถอยไปเลยนะไม่ต้องมาทำหน้ายุดๆนะ เติมน้ำบักนาวสดๆ น้ำปลา แซ่บมากครับ จิ้มปีให้เบิ่งนะครับผม ตัวข้นๆของเขาก็แบบนี้ แดง มีเลี้ยงแบบหอมๆ หอมๆมันๆครับ สุดยอดเลย เขียวมาอะไรเว้ย กินด้วยกันไหม แซ่บมากแล้วข้าวสด คุยกะปิเลยครับโหระพา น้ำซุปแซ่บครับผม เราถึงจะเป็นเละๆจักหน่อย มาจากอากาศร้อนครับเส้น เอาแบบว่า โหระพาจิ้มกะปิแซ่บกว่าพริกอีก สุดยอด โหระพาจิ้มกะปิแห้งแซ่บครับผม เด็ดนะ เน่าอยู่แล้ว แซ่บมาก แซ่บจริงครับผม เป็นหมู่บ้านใหญ่ๆขายดีเลยล่ะ สวัสดีครับ